สวัสดีค่ะ พบกับ Channel KAMSING Family นะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะ คือเป็นคลิปแบบเรียกได้ว่านานๆทีเราจะถ่ายตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 3 ทุ่ม อ่ะ นี่นะคะทุกคน เป็นเวลา 3 ทุ่ม ถามว่า 3 ทุ่มเบสคิดอะไรออกถึงมาตั้งกล้องหรอ ใช่ค่ะเบสคิดอะไรออกนะคะทุกคน ก็คือวันนี้นะคะ คือโบ๊ทเนี่ยเขาเพิ่งเข้าบ้านนะคะ แล้วเขาก็เล่นเกมใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ปกติเนี่ยตอนกลางคืนน่ะก่อนนอนเขาก็จะเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เบสคิดอะไรอย่างหนึ่งออกนะคะทุกคน <laughs> แต่ผลออกมาจะเป็นอย่างไรไม่รู้นะ แต่อันนี้เพิ่งนึกออก <coughs> ทุกคนคงแบบบอกสักทีเถอะรอฟังนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าวันนี้นะคะต้องพูดเบาๆนะคะ นี่คืออยู่ห้องคนเดียวนะคะ ไม่มีใครอยู่นะคะ วันนี้นะคะทุกคน เบส จะเอาโทรศัพท์โบ๊ทนะคะ มาลบแอป Freefire PUBG ทุกแอปนะคะที่โบ๊ทเขาเล่นเกม คือปกตินางจะเล่นเกมในคอมนั่นแหละ แต่ว่าก่อนนอนอ่ะ คือจะเอาคอมมาเล่นบนเตียงก็ไม่ได้ เพราะมันใหญ่ใช่ไหมคะ นางก็จะมาเล่นในโทรศัพท์เล่น Freefire กับเพื่อนในโทรศัพท์ก่อนนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดว่าคืนนี้นางไม่มีเกมเล่นล่ะทุกคน จะเป็นยังไง ทุกคนคิดว่าจะเป็นยังไง จะเป็นยังไง เบสก็ไม่รู้ว่านางอ่ะจะโมโหเบสขนาดไหน อาจจะแบบคืนนี้อาจจะให้เบสไปนอนนอกบ้านเลยก็ได้ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเพื่อแฟนคลับนะคะ เดี๋ยวเบสจะลงไปดูเชิงก่อนนะว่าแบบ ถ้าเราลบเลยหยิบมาลบเลยเนี่ย คือนางคงไม่ยอมนึกออกปะเราต้องแอบยังไงก็ได้ไม่ให้นางรู้นะคะ ภารกิจวันนี้โอเค งั้นเราจะเริ่มจากเราจะลงไปดูเชิงก่อนนะว่าโบ๊ทเขาทำอะไรอยู่โทรศัพท์อยู่ตรงไหนนะคะ ไปค่ะ
มาก พรุ่งนี้ไม่ไปเรียน
เหรอ
ใช่
ทำไมอะ
เบสอัดคลิปไงที่เบสบอก
ไม่ได้อ่านถือกล้องมาเฉยๆตอนแรกว่าจะอ่าน
เนียนเชียร์เชียงรายจะ
เบสไม่ได้อ่านเบสถือกล้องเฉยๆอ่ะเนี่ยดูเลยเนี่ยว่าไม่ได้อ่าน
ไม่เหลือ
เบสไม่ได้ ภู
คนหนึ่งครับคนหนึ่ง
โทรศัพท์อยู่ไหนอะ
ตรงโบ๊ทครับตรงโบ๊ท
ยืมเอามาโหลดคลิปหน่อยดิ ได้ปะ
เอ้ยก่อแตกสไนตัวครับสไน
ภูยืมโทรศัพท์มาโหลดคลิปหน่อย
นะ
ยืมโทรศัพท์
เบสก็หยิบจากตรงนี้
อยู่ตรงนี้เหรอ
ทำตกแรงเลย
โอ้เบสเอาไปโหลดบนห้องเบสได้ปะ
ไม่
แป๊บเดียวยืมแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโม่ง
ไม
โหลดตรงนี้มันกล้องอีกตัวนึง
ไม่ ไม่ ไม่
ต้องนั่งโหลดตรงนี้เหรอ
มันใช่นั่งโดดตรงนี้
ก็ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไปเอากล้องอีกตัวนึงก่อนเอาขึ้นไปด้วยได้ปะ
ไม่
ทำไมแกคุยกับสาวหรอภู
ใช่เอ้ยไม่ใช่
รหัสอะไรอ่ะ
ไม่บอก
งั้นปลดให้หน่อยเดี๋ยวเอาขึ้นไปโหลดบนห้อง
ไม่ โบทยิงโดน
ทุกคนคะตอนนี้โบ๊ทเขา ให้ยืมโทรศัพท์โหลดคลิปแต่ว่าไม่ให้เอาขึ้นมาบนห้องนะคะแล้วเขาก็ ไม่ยอมให้รหัสผ่านคือรหัสผ่านโทรศัพท์โบ๊ทเบสไม่รู้นะทุกคนไม่รู้จริงๆนะคะก็เดี๋ยวเบสจะแกล้งเอากล้องตัวนี้นะคะทำเป็นไปโหลดคลิปข้างล่างก่อนนะเพื่อ สังเกตรหัสโทรศัพท์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยหาแผนอื่นนะทุกคนเอาประมาณนี้ก่อนไป โอ้
ฮะ
โทรศัพท์จะโหลดเมมกล้องตัวนี้จะต้องตัดคลิปในโทรศัพท์
เพิ่มความหอมให้ห้องแคสเกม หอมไหม
หอม
โทรศัพท์จะเอาไปทำใหม่
เอาไปโหลดคลิปในกล้องตัวนี้ไงมันต้องเชื่อมต่อเพราะว่าโทรศัพท์เบสเมมมันเต็ม
ขอเช็คโทรศัพท์เบสหน่อย
เช็คบ้าอะไรอย่ามาเวอร์แหมแฟนก็ไม่ใช่ มาเอาโทรศัพท์แกมา
ไม่อยากรู้ว่าเมมเต็มจริงไหม
เต็มจริงๆรหัสอะไร จะโหลดเร็วๆ เอาทำไมแกต้องหมุนโต๊ะด้วยล่ะ
ขอโทษ
ยืมโทรศัพท์ไปก่อนได้ป่ะเดี๋ยวมามันทำไม่ถนัดอ่ะ
ไม่
เปิดยืมแป๊บเดียวเอง มันทำไม่ถนัดเดี๋ยวไปเรียกตากล้องมาอันนั้นมาช่วยทำ
ไม่ ไม่
เบสทำไม่ค่อยเป็นโหลดคลิปในโทรศัพท์อ่ะ ทุกคน ไม่สามารถทำได้เดี๋ยวไปเรียกตากล้องมาช่วย พี่มี่ พี่มี่ พี่มี่มาช่วยถ่ายคลิปหน่อยฮัลโหล มาช่วยถ่ายคลิป โอเค เบสจะ ลบแอปโบ๊ทในโทรศัพท์แต่ตอนนี้ไม่ได้โทรศัพท์มาแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวมันก็ด่าหรอก
ยังลบไม่ได้ ไม่แต่มันลบไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีใครช่วย พี่มีต้องถ่ายแล้วเดี๋ยวเบสจะค่อยๆลบทีละแอปมันมีหลายแอป แต่เราต้องเนียนๆต้องถ้าเราถือแบบตั้งกล้องไปเลยมันจะรู้เราต้องเนี พูดเดี๋ยวเบสไปนั่งโหลดตรงโซฟานะ
ไม่
ตรงนี้มันร้อน โอ้ ยืมแค่นี้เป็นไรไปแล้วรหัสอะไรเนี่ยมันล็อกอีกแล้ว
167 167
แกปลดรหัสให้ฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะไปนั่งโหลดคลิปตรงนู้น โอเค
บินไปโค
ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมา
ราช บดเล่นกับเมซ่า เบสโบททำคลิปแป๊บหนึ่งนะ เบสอย่ามากวนนะ
เดี๋ยวโหลดคลิป ในกล้องนั่นแหละกำลังเชื่อมต่อกล้อง
ตุชตุชตุปิฟิกาโลโอตูลาบูลักตาลูเว เออ ตะ เอ้ย เตะไม่โดนอ่ะอันนั้นลูกอะไรฝา แง่ ระดับ
เปิก เปิก มันโหลดไม่ได้อะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์เบสก็ได้เดี๋ยวเบสไปลบให้ เปิก
ฮะ
มันโหลดไม่ได้
เอา
สงสัยมันแบบมันจูนยากมั้ง
เหรอ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเบสไปอันนั้นไหนไปเอาของเบสทำของเบสก็ได้ พี่มี่เอากล้องไปดิ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นไปบนห้องหมดเลยไปชาร์จแบต ตัวนู้นด้วยตัวตรงนู้นด้วยแล้วก็ตัวนี้ด้วย
อ่าฮะ
ได้
อ้าว Freefire บอลหาย
ฮะ
Freefire บอลหาย
ก็โทรศัพท์แก ไหนดูดีๆ
Freefire บอลหาย
ดูดีๆก่อน
Freefire บอลหาย
สม น้ำหน้า
PUBG บอสก็หาย เบส
ฉันไม่ได้ทำ ฉันก็
จะต้องทำใช่ไหม
พี่ก็ไม่ได้ท
บอสเล่นเกมบอสเล่นกับเมก้าบอสเล่นอยู่คนเดียวไปเล่นโทรศัพท์บอส
ำฉัน ไหนแกดูเนี่ยอีกทีหนึ่งฉันไม่ได้ทำ
เนี่ยมันมีไหม มันมีไหม ฮะมันมีไหม มันมีไหม หมดหายเลยอ่ะ
ไหนฉันหาให้มันไม่มันอาจจะซ่อนอยู่โอ๊ย มันจะซ่อนอยู่ก็ได้
เบสมันลบเกมบอลทิ้ง
ไปลบของน้องทำไมอ่ะ ฮะ
เบสลบของบอส
เออไปลบของน้องทำไมอ่ะ
ถ่ายคลิปเฉยๆถ่ายคลิปแกล้ง
เขาลบของบอส
แล้วเปิดใหม่ได้ป่ะล่ะ
ได้
เออว่าไปเปิดดิ
เออไปเปิดใหม่ดิ
ไปเชื่อมต่อได้ไหม
ก็สมัครใหม่ไปเลยไม่เป็นไรหรอก
อะไรเงินที่บอสเติมมา
เสียค่าปรับไป เสียค่าปรับไปเติมไปเท่าไหร่
ไป100,000 กว่าบาทรวมอ่ะ
ไม่จริงคนอย่างแกนะไม่เกิน100,000ตึกแกหลอก
โอ้เติมหลายรอบรอบละ2,000 1,000
ภูก็ไปสมัครใหม่ดิ
บอสฟ้องแม่อย่าหนังนี่
แล้วแต่โว้ยอยากฟ้องใครก็ฟ้อง
แล้วฟ้องพ่อ
ฟ้องพ่อยัง
ฟ้องไปแล้ว
พ่อก็ช่วยแกไม่ได้หรอกพ่ออยู่ทีมฉันทุกคนรู้
พ่อไม่รู้เรื่อง
เบสเขาลบเกมบอส เบสเขาลบเกมบอส
ลบจริงเหรอ
ใช่
จริง
เติมมาตั้ง200,000
200,000อะไรแกไม่ได้
รวมอ่ะรวม ต้องเติมใหม่หมดเลย บอสสะสมชุด
เบสถ่ายคลิป คนดูล้านวิวแน่นอนคลิปเนี้ย
แต่ว่า มันหาย
คนดูล้านวิว เพื่อคนดูเพื่อช่องไง
โอ๊ย บอสก็ต้องเติมเยอะดิ
เดี๋ยวเติมให้ใหม่ก็ได้เดี๋ยวคนดูช่วยกันเติมให้ใหม่ นะคะ
ตัวละครชุดเชิ้กอะไรเก่าๆอ่ะมันหายหมดเลย
เดี๋ยวเติมให้ใหม่ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ โอ๊ย
ยายบอกฟ้องยายแน่
โอ๊ย เฮ้ย ทำไม่ติด
อะไร
ปากไม่
ยาย
แกจะฟ้องทุกคนเพื่อเดี๋ยวฉันเติมให้ใหม่เดี๋ยวเบสเติมให้ใหม่
โบจะต่อยเบส
เดี๋ยวเจ็บไอ้มันเจ็บไอ้ปื้อแล้วแกจะโวยวายเลยนักหนาฉันบอกว่าฉันถ่ายเค้กโอ๊ยเกรงใจเขาไหม ไปลงไปเล่นข้างล่างรบกวนคนอื่นเขาหลับเขานอน ไอ้โพ เอากระเป๋ามา โอ๊ย โห กระเป๋ามันราคาเท่าไหร่เปิด ใครทำ ไอ้เปิด จะฟ้องพ่อเหมือนกัน ล็อกประตูบ้านเลย
เอาดิ
ไปตากล้องล็อกประตู
ล็อกเลย
เออใครให้โยน นอนนอกบ้านนอนกับพ่อไปเลยพ่อนอนนอกบ้านด้วยนอนนอกบ้านให้หมดเลย
เอาพ่อเกี่ยวอะไรอ่ะ
โยนกระเป๋าไป อ้าวแล้วแกมาโยนกระเป๋าฉันทำไมอ่ะ ไม่ต้องมีใครนอนในบ้านทั้งนั้น ไม่ต้องมาตากล้องเข้ามาออกไป ฉันถีบนะออกไปตากล้องเข้ามาให้มันนอนข้างนอก ล็อกให้หมด ล็อกจริงๆนะทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย นะคะแล้วก็ถ้าใครชอบให้เบสแกล้งโบ๊ทนะคะก็คอมเมนต์เยอะๆนะคะใครมีไอเดียการแกล้งอะไรก็คอมเมนต์บอกเบสเยอะๆนะคะโอ้ คืนนี้ให้มันนอนข้างนอกค่ะเพราะมันแกล้งเบสนะคะแต่เบสก็แกล้งมันก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดให้มันเปิดเลยไหม ให้มันอยู่ข้างนอกไปก่อนเดี๋ยวอีก5 นาที10 นาทีค่อยมาเปิดสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
A few moments later.
ตอนนี้โบ๊ทอยู่นอกบ้านนะคะสงสารเดี๋ยวเราจะเปิดประตูให้ ใจเย็นๆกำลังเปิดให้
ปวดฉี่ ปวดฉี่
เราเข้ามาได้แล้ว เบาๆนะ
ฮะ
จ้อง
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโบจะแกล้งเบสนะครับโบจะเอากระเป๋าหรือไม่ก็โทรศัพท์หรือกระเป๋าตังค์นะครับไปซ่อนนะครับ โบสัญญากับทุกคนแล้วนะ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่อง BJFF อย่างโบ๊ททีวีแล้วก็ Dismon FF ด้วยนะครับวันนี้โบ๊ทไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปไปไป